สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Mango Style วันนี้เราจะมาเล่นเกม phasmophobia กันนะครับ โอเค เริ่มเกมกันเลยดีกว่า อัดเดียวป่าวะอัดเดียว ฮัลโหลเพื่อน กูพร้อมแล้ว
โอเคโอเคไปเลยปะ
อ่าฮะ ได้เลย
ฮะได้เลย กด ready เลย
อือฮึ
อันนี้เอาเป็นระดับกลางๆนะ
ภาพกลางอ่ะ
ระดับกลางเหรอ อืมถ้าเกิดค่าสติเหลือศูนย์ก็ผีออกบ่อยเหมือนกัน
อืม เจ็ด ผีมีชื่ออะไรบ้างวะ
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว
ต้องไปดู ต้องไปดูที่ป้าย
คือไมเคิลแจ็คสัน
<laughs> ผีไมเคิลแจ็คสันเหรอ อ่ะ แล้วอันนี้เปิดยังไงวะ เช็ด โอเค เพื่อนตอนนี้มันเข้าเกมกับมันยังเนี่ย
โหลดอยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ กูนึกว่า คือกูนึกตอนแรกกูก็ติดอยู่ในห้อง มาละคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง
ยังยังเปิดแต่มันจะเริ่มทำอะ
โอเค เพื่อน แล้วถ้าเกิดเล่นเกมไม่มีของมันจะเล่นได้หรือเปล่า
แล้ว
ก็เล่นได้แต่มันจะยากนิดนึง
เออไอคลิปพี่โน่ส่งไปให้เขาลองเล่นเล่นแบบใช้เหมือนแบบของกาก
อันเนี้ย อันเนี้ยชื่อผีมาร์คทอมสัน
อืม ใช่
ๆก็คือมันเล่นยากมันเล่นมันเล่นยากเลย ถ้าแบบมี
ผีมันจะออกมาเวลาเราอยู่คนเดียว
อันนี้กล้องวิดีโอ
ก็คือในคลิปเหมือนเขามีแค่เทียนไม่มีไฟฉายแล้วมันเล่นยากมาก
อ๋อ นี่ที่หาผี อืม แต่ในกล้องวิดีโอมันก็มีไฟฉายอยู่แล้วนะ
อือฮึ
อะไรติดไอเอาไอที่ติดหัวเอาไปกันหมดเลยเหรอ
อืมเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เพื่อน แล้วถ้าเกิดผีจะเข้ามานี่เราต้องใช้อะไร
เข้ามาให้ใช้ให้หนี
เอาเหรอ ใช้ไม้กางเขนไม่ได้อะ
ใช่ ต้องวางไว้ก่อนผีจะล่า
โอ้โห ไฟฉายนี่สุดยอดจริง
เอาอันล่างที่หย่อนบนอันล่างมันเป็น strong flashlight มันสว่างกว่า
อ๋อ เย็ดนี่มัน
ปลาคนน่ากลัว
เอ่อ เข้าเกมนี้ไม่ทัน มาเข้ามาในบ้านปุ๊บนี่บรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีเลยนะเว้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเย็ดเข้กระดูกไก่
กระดูกต้องถ่ายรูปแล้วค่อยเก็บมันได้เงินเพิ่ม
เอาเหรอ
ดูก่อน
ใช่ใช่
โอเค แล้วเก็บยังไงอะ
ก็เอาเมาส์เอาเมาส์ไปชี้แล้วก็กด E
โอเคได้ละ
ตอนนี้มีผีปะ
เดี๋ยวมาตรงห้องนี้หน่อยกูเจอตุ๊กตาวูดู
โอ้ไฟฉายกูแทบมองไม่เห็นวิธีการเปลี่ยนวิธีการ drop ของทำไงกูจะไปเปลี่ยนไฟฉาย
กด E
ฮะ
ตัวทับตัวคลิกขวา
กดคลิกขวาเหรอไม่ไม่เปลี่ยนไฟฉาย
ไม่คลิกซ้ายคลิกซ้าย
กด G กด G
กด G โอเค โอเค
ที่กลัวเลย
แล้วไฟฉายแต่ละอันมันต่างกันยังไงวะ
มันจะมีไฟฉายสำหรับส่องลายนิ้วมือ ไฟฉายธรรมดาแล้วก็ strong flashlight
อ๋อ
มีใครมีกล้องบ้างอะ
กูกู กูพกกล้องมา
ถ่าย ตุ๊กตาวูดู
โอเค เดี๋ยวกูถ่ายให้
มีเทอร์โมมิเตอร์อะ
โอเค เดี๋ยวกูเก็บแป๊บ
มันอยู่ชั้นสองมั้งชั้นหนึ่งยังไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย ทำไมเก็บตุ๊กตาวูดูไม่ได้อะ
ของเต็มเปล่า
ของกูเต็มเหรอ ดูของว่าเต็มยังไงวะเพื่อน
ก็ถ้ามึงเก็บครบสามชิ้นมันก็จะเก็บไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ เมื่อกี้ตอนที่กูของเต็มกูยังไงนี่อยู่เลย กูยังพก กูยังหยิบกระดูกได้อยู่เลย
อ๋อ มันหยิบได้อยู่แล้ว
เพื่อนมึงอยู่ชั้นบนเหรอ
ใช่
เออเพื่อนไอ้เครื่องวัดผีนี่มันจะวัดผีได้ตอนไหนบ้าง โอ้ยเย็ดเค
เฮ้ย ตรงไหน
แดงเลย ตรงห้องมึงอะ
ไหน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 ลงไปข้างล่างแล้วก็หยิบพวกทิ้งของให้หมดเลยแล้วก็เหลือแค่ไฟฉายพอ
ฮะ ทำไมต้องทิ้งของให้หมดอะ
เราก็ไปหยิบของมาเพิ่มไงเอามาหาหลักฐาน
อ๋อเหรอ
อันนี้รู้ว่ามันคือ อี เอ็ม เอฟ ห้าหนึ่งอย่าง
ตัวเจใช่ไหม
กด J แล้วก็กดไอ้ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมสองอันอะ
กู กูต้องไปหยิบอะไรมาวะ กล้องเหรอ กล้อง
มี
แล้วก็
วิดีโอ
กล้องกล้องติดนั่นอะ
วิดีโอ สมุดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไฟฉาย black light ด้วย
Black light เหรอ
เรา
อันนะอันนะสองอันนะอันหนึงเป็น black light มันจะไม่ค่อยสว่าง
แล้วอันยาวเนี่ย
ส่องลายนิ้วมือผีถือไปสองอันเลย black light กับไอ้นั่นอะข้างล่างนี้เป็น strong flashlight
นี่คืออะไรอะ
อันไหน
อ่าข้างบนอะ
อืม
อันนี้ไม่เคยใช้อะรู้แค่ว่าอันริมเนี้ยเวลาผีเวลามีคนเดินผ่านมันจะขึ้นเตือนที่รถกับเป็นสีเขียว
อืม แล้วทำไมของพวกนี้มันมีตลอดเลยวะ
ก็กูซื้อมาเมื่อกี้ซื้อมาไม่ครบด้วยเงินหมดก่อน
ซื้อมาทำไมในเมื่อไม่รู้วิธีใช้
อ่ะรู้เปิดประตูไงให้ให้ไม่ต้อง drop ของ
อู้พี่ต่อเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเค
ไอพี่อยู่ไหนนะ
อยู่ตรงกลางเลย
เพื่อนกูเอาไอ้ flashlight นี่มากูส่องอะไรแทบมองไม่เห็นอย่าอย่าไปไกลกูมากสิ กูมองไม่เห็นนะเว้ย เพื่อนกูมองไม่เห็นเลย กูว่าไปเอา strong flashlight มาดีกว่า
มีปะไฟสีม่วงอะ
มีแต่มองแต่กูมัน
โยนทิ้งไว้ทิ้งไว้แต่กูหยิบเอง
เออ ตอนนี้กูไม่มีไฟฉายเลย
เอ้าแล้วทำไมไม่หยิบมา
ก็กูไปหยิบ strong flashlight มาไง แล้วกูแบบมีกล้องแล้วก็มีนี่ <coughs> กูจำได้ว่ากู drop strong flashlight ไว้ในนี้ นี่ โอ้ย มันต้องก้มเก็บ โอเคได้ละ ไป
แล้วกล้องเอามาตั้งเราต้องเปิดด้วยถ้าเปิดเปิดถ้า
เป็นไงอ่ะ
เพื่อน
เออเปิดแล้วตอนนี้เปิดแล้ว
กูหาผีแป๊บ เฮ้ยเพื่อนข้างหน้า อันในห้องนี้เลย
เวลไหนอะ กี่ขีด
สีเหลือง
สามปะ
หายไปแล้ว
สามขีดปะ สามหรือสี่ขีด
สาม
สามขีดแสดงว่ามันทำอะไรบางอย่างใกล้ๆเรา อาจจะมีรอยนิ้วมือ
เอาเหรอมึงเอามาส่องดิ
ลองอยู่ลองอยู่แต่หาไม่เจอดิ
ตรงเนี้ยตรงห้องเนี้ยตรงห้องที่กูชี้เนี่ย เนี่ยห้อง
ไม่มีรอยนิ้วมือว่ะ
เวทแม่ภาพวาดแม่งโคตรสยองเลย เนี่ยตรงเนี้ยเพื่อน
สรุปไม่มีรอยนิ้วมือ ไปดู ghost orb กัน
ฮะ
ghost orb
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะตุ๊กตาตัวนี้มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมหรือว่ามีคนเอามามีคนมาโยน
ไม่รู้ดิ
ไม่เห็นนะ
อ่ะโอเคดูแลวใครโยน
อะไรเนี่ยกราฟเป็นอะไรเนี่ย
ต้องหาผี
เอ่อ คือความโกรธของผี
อ๋อ
อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะใครเอาอะไรไปติดอ่ะ
กล้องไง
เอ่อไม่ไม่ไม่ไอตรงเนี้ย sound sensor มีผีเดินผ่านเหรอ
ไม่รู้ดิดูไงวะ
ไหน
ก็มันขึ้นอ่ะ มันขึ้นกราฟอะแสดงว่ามันมีเสียงอยู่แถวนั้นซึ่งเราไม่อยู่ข้างใน
อ๋อ
เอ้ยมี ghost orb มี ghost orb อยู่ในห้องน้ำเลย
อ๋อเหรอไปไปไป
แป๊บนึงเรามันจะมาเป็นช่วงๆอ่ะจะเป็นเป็นคล้ายๆหิ่งห้อยอ่ะ
แฟนทอมจีนเฉด
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอากล้องไปวิดีโอไปวางเพิ่มไหมอะ
เออเห็นแล้วไม่ต้องเอาไปเพิ่มก็ได้ เห็น ghost orb แล้ว ตอนนี้ได้ evidence สองอย่างแล้ว
แล้วกล้องนี่ ต้องหาลายนิ้วมือผีด้วยนะ เฮ้ยใคร ที่วัดนี่พกแค่คนเดียวครูแค่คนเดียวพอใช่ไหม
แล้วแต่
แล้วเดี๋ยวกูใช้กูกูกูมีไฟฉาย light ไอเนี่ยแล้วทีนี้ที่เหลือก็จะเป็น ไอของอย่างอื่นละ แล้วพวกลายนิ้วมืออะ
อืม
แล้วพวกเทียนนี่ไปไม่ไปจุดในบ้านหน่อยอะเผื่อสว่าง
เออเทียนเอาไปเอาไปจุดก็ได้แต่ว่า มันจะมี quest ที่ว่าให้จุดเทียนแล้วให้ผีเป่าอ่ะอันเนี้ย
อ๋อเหรออ๋องั้นแสดงว่าเราต้องตั้งไว้ใกล้กล้องวิดีโอเฮ้ยทำไมกราฟผีเป็นอย่างงี้วะ เย็ดแค่เราอยู่ข้างนอกนานเกินเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยกราฟใหม่
ตอนนี้เราตอนนี้เราต้องหาไอ้นี่ มันมีโอกาสเป็นไปได้สามตัวคือ
อ่ะ
Phantom Jinn Shade
เออนอน
เออเราต้องหา Ghost Writing
อ่าฮะ
มีนั่นน่ะเขาทำ quest ผี
Spirit Box
ผีเราเหยียบ
แล้วก็ Freezing Temperature
อ่าฮะเดี๋ยวกู
Freezing นี่อากาศติดลบปะ
ต่อโนโลเสร็จแล้ว
อ่าฮะเดี๋ยวตาต่อไปนะเนาะ
พี่ต่ออัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดคลิปอยู่
อ๋อเหรอ
อากาศติดลบปะข้างในอ่ะใครที่ใช้โอเค
ไม่ กูไม่ได้ใช้ที่วัดอุณหภูมิ
ไม่มีไฟฉายวะ
ฮะ
ไม่ใส่อยู่ข้างใน
กูจะใช้เดียวกันใช้ก๊อปไปไปทาแป้งก่อน
เดี๋ยวกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดับไอ้ไฟฉายแล้วเดี๋ยวกูจะเอาเทียนมาจุด
ไม่ไม่ของเต็มกูต้องไปดรอปไปนั้นไปใช้แป้งก่อน
อืม
มึงช่วยไปพากูไปชั้นสองหน่อย
นะอ่ากำลังไป
โอ้โห
เพื่อน
Hello
ปาละ
ว่า
Where are you
เฮ้ยเชี่ยเนี่ยผีมาผีมา
ฮะ
สีแดงแจ๊ดเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่อันนั้นมันเป็น เอ่อไอ้เหี้ยผีโยนของไอ้สัตว์ต่อหน้ากูเลย
เออกูก็เห็น
ในห้องนี้แหละ Hello เอ้ยใครจุดเทียนอะไอเทียนหอมอะ
ไหนใครจุดเทียนตรงไหนอะ
ไอที่เป็นควันอะมีใครจุดแล้วปะ
ไม่อะ
ถ้าไม่มีก็แสดงว่าอุณหภูมิติดลบ
อืม
แล้วเจอผีใช่ไหม
ใช่
ยังยังเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบง่ายผีมันไม่ค่อยออก
เมื่อกี้ผีโยนของเลยยัดเค
ใช่
แฟนทอมมาดิ
ปะกูว่าเราลุยมั่งดีกว่าเฮียกูเบื่อละ
เราถ่ายรูปผียัง
ยังเลยยังไม่เจอเป็นยังไม่เจอเป็นตัวเลยเพื่อน
เฮ้ยผีมันเจ็บนั่นแล้ววะ
อะไร
แล้วก็ให้แล้วก็สู้กับผีโดยใช้ไม้กางเขน
ไม้กางเขนคือเราต้องไอ้นี่เอาไปวางไว้ตรงผีจะเกิดอะเอ้ยตรงที่ใกล้ๆที่ผีเกิดอะ
อืมเอ้ยแล้วกล้องนี่กูต้องใช้อยู่ไหมเนี่ย
เออเอาไว้ถ่ายรูปผีไง
แล้วกู
น้ำถ่ายน้ำถ่ายก็ได้
เอองั้นเดี๋ยวพวกมึงใช้ไม้กางเขนไปเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปให้
กูเอาไปวางไว้แล้วอันหนึ่งอะแต่ไม่รู้ว่าผีจะโดนหรือเปล่าถ้าผีโดนไม้กางเขนจะหัก
อ๋อไปไปไป
เออมึงวิธีเรียกผีอะมึงกด B แล้วมึงก็ด่ามันเรียกชื่อมัน
อ๋อชื่อมันชื่ออะไร
มาร์คทอมสัน
มาร์คทอมสัน
ไอ้เหี้ยมาคูกูนี่ว่ะ
ไหนวะ
กูจะรอดู
ไหนวะมาร์คทอมสัน
นี่ไงตรงเนี้ยตรงนี้
เอาเซนเซอร์มันมาจากฮอลเวย์
Sun go all seem all respond to people alone มาร์คทอมสันโอเคละด่ามันใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกูจะรอดูในกล้อง
ดิวช่วยคิดคำด่าหน่อยกูจะด่าผี
มาร์คทอมสัน fuck you you motherfucker โอเคกูเข้าไปเป็นเพื่อนมึง
อืม
กูไม่กล้าไปตายกลัวของ
อ้าวไอ้เชี่ยประตูปิดไอ้สัตว์
อ้าว นะ
หายละ
เอาดีๆ
เออประประตูปิดอัดหลังกูไอเวน
บ้า เพื่อนแกล้งเปล่าเพราะไฟไม่กระพริบ
ไอ้เชี่ยดิว
ถามผี How old are you รัวๆ
ไม่หรอก
<chuckles> How old are you
กู จะถามกูจะถามแม่งเลยว่าอะไรวะ <laughs> อะไรวะจะถามว่ามันเกิดที่ไหนวะ
<chuckles>
จะตรงหน้าบ้านเหรอวะ
มามามาเหล็กเดี๋ยวกูเรียกมันตรง การมึงดูตรงห้องน้ำใช่ไหมไอ้เชี่ยประตูแม่งมึงอย่าปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้
อย่าปิดเล่นดิไอ้สัตว์เวนกลัว เฮ้ย
ไม่อยากกลัวเลยไหมบอส
มึงเข้ามา
บอสดิ
ไอ้เชี่ยกูไม่มีไม้กางเขนกูบอกอยู่ให้ใช้ไม้กางเขนอยู่
นั่งเขียนกูไปวาง
ไปเขาเก็บได้ผีได้นะเว้ย
เอาไปวางไว้ในห้อง
ไม่มัน มันต้อง วางไว้ตรงผีเกิดอะกูไปวางไว้อันนึงแต่ไม่รู้ว่าผีจะเหยียบหรือเปล่านะ
วางไว้ตรงประตูเลยไป อ้าวไอวิวไอเวนดิว แกล้งกู กันมึงเข้ามาดิ ช่างแม่ง
มึงไอ้เหี้ยถ้ากูตายของหายหมดเลย เสียดายเสียดายเงิน
อืม
แล้วกูต้องเข้ามาสินะแต่เราหาผีเจอแล้วนี่
ผีมันชื่ออะไรนะ
เออมาร์คทอมสัน
วางไว้ตรงประตูเนี่ยตรง flashlight นี่เลยเพื่อน
ว่าของกูหาย
อ๋อไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ในห้องน้ำไม่อยู่
แนวน้ำมัน
โอ้ย เฮ้ยเชี่ยแดงแดงแดง Hey Mark Thompson motherfucker
อุ้ยตกใจ
อุ้ย
you bitch
เวน
มึงดูมึงดูไหมกังไอ้เหี้ยหักไปครึ่งนึงแล้ว มึงไม้กางเขนหักไปครึ่งนึงแล้ว
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ผีเกิดตรงนั้นแหละ
แล้วทำไงต่อ
เออทำไงล่ะถ้ามึงอยากเจอมึงก็เอาไม้กางเขนออก
อ๋อตอนนี้มันไม่ออกมาใช่ไหม
ใช่มันจะออกอะไรแต่
โอเคผียังไม่ล่านะเว้ย
เมื่อกี้อะผีมันจะล่าแล้วแต่ติดไม้กางเขน เพราะว่าไม้กางเขนหักไปอันนึง
อ่า
ตัวมาก็เขียนจะเหลือแค่เรา เหลือแค่ quest ตัวจับผีอ่ะโดย motion sensor คือ
ไม่มีครับไม่ได้เงินหมดก่อนซื้อไม่ทัน
นั้นเรากลับบ้านเลย
โอเคกลับเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเลยเหรอ
คือเราไม่มีอะไรต้องทำแล้วนี่
หรือไม่อยากเข้าไปอ่ะ
เป็น phantom ใช่ไหม
กูขอไปด่าผีกันเอ้ยแล้วแล้วกล้องแล้วกล้องกูมีรูปอะต้องทำไง
ไม่เป็นไรเอากล้องใหม่ไปเลยมันกล้องอันนึงถ่ายรูปไปแค่ห้าอัน
อืม เอากล้องใหม่ไปเลยอะ
เออแล้วแต่เพราะว่ามันไม่อะไรอยู่แล้ว
กล้องวิดีโอ ถือกล้องวิดีโอถ่ายไปได้ไหม
เออเพื่ออะไร คือนะก็ไม่อยู่อ่ะกูจะดูจากตรงนี้ได้แต่มันจะงงๆเพราะมันแบบภาพมันแปลกๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
กูจะลองถ้าเกิดกูตายเป็นไรไปเพื่อน
ไม่เป็นแต่แค่มึงได้เงินน้อยลง
อ๋อเหรอโอเค
เอาไงกลับเลยไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวกูขอให้กูลองตายกันสักที
แค่ที่อยากตาย
กูอยากด่าผีไอ้เหี้ยผีมันชื่ออะไรนะ
ค่าสติมึงเยอะอะมาร์ค
มาร์คทอมสัน
มาร์คทอมสัน
ค่าสติมึงเยอะ
ด่าด่าจากหน้าบ้านได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้พี่มัน
เข้าไปเข้าไปข้างในเลย
โอเคนะแต่เดี๋ยวรออยู่ไปเป็นเพื่อนมึง
ถ้าเกิด โอ้ไอ้เหี้ยดิวแม่งมึงรอแกล้งปิดประตูกูไอเวน
เออ
ไม่มึงก็ด่าตรงเนี้ยตรงแบบริมริมประตูอะให้มันได้ยินเสียงข้างในบ้านอะประมาณนั้น
ไปเลยไปเลย
อ๋อ
เออแล้วมึงก็พูดอะแล้วพอเปิด ประตู
Hey Mark Thompson motherfucker are you bitch
มาร์คทอมสันไอ้เหี้ย
you are bitch
มาร์คทอมสันบัดดี้มารี่บัดดี้มารี่ fuck you you หนีละกูหนีละ
กูไม่เห็นมีสัญญาณที่อะไรเลย มึงวางไม้กางเขนไว้อยู่ใช่ปะล่ะ
ผีบอกเอา
ผีเงียบกริบเลย ผีไม่กลัว
เอาผีเงียบกริบเลยอะ
มึงวางไม้กางเขนไว้อะล่ะเฮ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมันหายเงียบแล้วมึงบอกกูเลยนะ กูจะรีบวิ่งออกมา
เออ มันดูจากตรงเนี้ยถ้าเกิดยิ่งสูงอะคือผีมันมีโอกาสออกล่าบ่อย
โอเครีบไปน้องมึงเครียดละ
แต่ ศูนย์เลยอะ
ลองดิลองดิ
มึงอยากให้ผีออกล่าปะให้กูเดินเข้า
มาร์ค ฮะให้เดินเข้าไปทำอะไร
มึงดู sanity กูดิของพวกมึงเจ็ดสิบแปดสิบของกูสามสิบ
อ้าวมึงก็เข้าไปดิ
ไอ้สัสถ้ากูตายอะของหาย
ไม่ไม่ก็เดี๋ยวพอ มึงไปดูบนตัวเดี๋ยวกูด่ามันฮะ
ไม่คือมันจะล่า
มาร์คทอมสันใช่ไหม
เฮ้ย
ผีมันชื่ออะไรนะ
มาร์คทอมสัน
เฮ้ยมาร์คทอมสัน motherfucker you are bitch and you are bullshit
ไม้กางเขนไม่หักนะ หักอันเดียว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาว่านแม่ง
ต่อ ต่อมึงอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยให้ค่าสติมึงลดลงอะ ยิ่งลดเยอะยิ่งมีโอกาสเจอบ่อย
เอาช่างแม่งไอ้เหี้ยขี้เกียจรอก็ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
กินยาทำไมตอนแรก
เชื่อจริงๆกูปอนแหละ
ไอ้เหี้ยผีแม่ง
ไปไปไปกลับเลย มันลงคำ quest อะไรไม่ได้ละดูดิกราฟมันมาละ เมื่อกี้ที่กูด่ามันอะ ไปเราไปหาผีดูกันเถอะเพื่อน
กลับบ้าน เวียว ไปน้ำไหม
โอ้ โอเค
อ่ะผีมันตัวอื่นเหรอวะ
เชี่ยได้ตังค์น้อยจังวะ
อ๋อผีถูกแล้วได้ตังค์ร้อยหนึ่ง
กูได้ตังค์มาแค่เก้าสิบบาทเองเก้าสิบดอลลาร์เอง
ถ้าหนึ่งร้อยสิบ
โอเคเดี๋ยวน้องน้องกูพร้อมเล่นแล้วอะโน่
ได้
ฮัลโหลโน่ โน่โน่